ขอเชิญอาจารย์แป้นครับอาจารย์แป้น ปูเทศหน่อยปู อาจารย์แป้น อาจารย์แป้นปูปู อาจารย์แป้นมีอะไรก็ถามปู่ดิ เมื่อไหร่จะได้เป็นครูบาอาจารย์เขาบ้างปู่ เพราะว่ามนต์คาถาก็สวดได้เยอะแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะทำมาปู่เทศหน่อย
มียาใจแรงนะลูกนะ ขอลงปรับปีละครับนะลูกนะ กูอยากมาไปเจอกูก็มาได้ จะพาไปพา ถ้าไม่อยากมาเจอก็ไม่มา ทำเองนะลูกนะ แต่มีมหาบารมีต้องมา เทวดาเขาเลือกมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เลือกเทวดานะลูกนะ
ประติกประติกต่อเลยครับ อ้าวประติกเข้าเลยจ้ะ ติ๊กติ๊กเดี๋ยวติ๊ก
วัดบัวอะไรนะลงพระวันนี้
ติ๊กสอง
ถ้าลูกนะ จับนะ ของปู่ต้องมีจิตวิญญาณทั้งหมด
ไม่ธรรมดาเลยปู่ พี่นัท โอ้เข้าเข้า เหลือสองคนนะปู่ ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้ปู่
เจอของถูกก็แพงไปยังไง เหลือ สัมผัสได้ไหมลูก ที่จะเทั้งป่าเลย เจอป่าเลย ป่าเลย
จะเรียกทั้งป่า
ที่ไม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 ่มา
อะเข้ามา อะไรอะลูก ของเจ้าอนาคตเป็นอย่างนี้อะลูก นะ ฤาษีมันก็ฤาษีอะลูก แต่จะมีใครมาก็เท่านั้น ทำเสร็จเลยดีลูกนะ แล้วจะมีอะไรอีกไหม นะ
พี่พี่นัทจะมีอะไรจะคุยปู่ไหมเขาถามปู่จะไปแล้วนะ มีอะไรจะคุยปู่ไหมปู่จะไปแล้ว พี่เอ๋มีอะไรจะคุยกับปู่ไหมปู่จะไปแล้วนะ
พี่เอไม่อยู่อ่ะพี่เอไปสวย
นู่นนู่นเดี๋ยวมาแล้ว
แปมแปมจะเข้าหาปู่ครับไปไป ปู่จะไปแล้ว มีอะไรจะถามปู่ก็ถามอ่ะ
เฮ้ย เอาไอ้แดงมาดูที่ไอ้แดงอ่ะ
ไอ้แดงไอ้แดงอยู่ไหนไอ้แดง แปมด้วยแปม
เรียกไม่เข้าไอ้เทพนิมิตมาด้วย อ่า เฮ้ย อ่า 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 ลูกหลานท่านราชครูทำไป พระเพชรพระราม ไม่มี อุบาทอะไรมาทำร้ายให้ไอ้แดงได้ ผมจะคารวะผม ด้วยบารมีที่ข้าพเจ้าสั่งสมมา ขอให้ถึงจิตวิญญาณในดอยนี้ด้วยเถิดแต่ข้างในไม่ได้น้อยเลย กายสังขารถึงจะน้อยแต่ข้างในนะลูกนะ สูงกว่ากูอีก ขออนุญาตพระองค์นะโอตะกาละโอ้พระ เอ๊ะใครมีอะไรไหมเนี่ย เป็นทำเนียมพิธีพอ
แปลว่ามีอะไรถามปู่ถามเลย
ไม่ต้องครอบ